ทักขิไนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหาปลานิทัมปิสัง
ให้เจริญนะลูกเด้อ ให้มี เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะๆ ให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็เจริญเจริญ
ให้แม่รัตดา
ทำมาค้าขาย ทำอะไรก็ให้มีแต่คนนับหน้าถือตาเจริญเจริญลูก แม่รักลูก
จ้า ลูกก็รักแม่ สัมผัสได้แม่สัมผัสได้
แม่รัตดา
ถึงหนูว่าแบบสัมผัสได้แม่คือกันแหละแม่เป็นคนว่าเก่งแต่แต่การกระทำมันสัมผัสได้แม่
เออมันเป็นอย่างนั้น เฮาอยู่ในใจเฮา
สวัสดีครับ ผมบ่าวเคนสวัสดี
ปล่อยมือเลยตี สวัสดีจ้าพี่น้อง เป็นไหนมือเนี่ย
สบายใจเพราะว่างานบุญบ้านของเราเมื่อวานนี้ก็ เสร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ
ได้บุญกันชื่นชื่นมื่นชวนหน่ะม่วนชื่นโฮเซล
ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องขาดเหลือเนาะก็โอเคครับผ่านไปด้วยดี ทุกคน
มีโชคมีชัยเฮงรวยๆกับบ้านใหม่ครับจะบัดนี้ พิธีต่างๆเนาะ
แม่แต่เมื่อวานยุ่งๆเลยพอได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่ก็เก็บภาพบรรยากาศ เมื่อวันงาน ในหลายมุมในหลายอย่างเอาไว้พี่น้อง รับเบิ่งรับชมอยู่ในคลิปเนาะ
จ้านี่แหละเดี๋ยวจะปล่อยให้พี่น้องเบิ่งหลังจากนี้เลยคือตอนนี้เช้าวันที่สิบเอ็ดเนาะมือเนี่ยเนาะเสร็จงานพิธี
เคลียร์ของ ทุกอย่างเนาะ
จ้า
ครับผมมีอย่างแต่ว่าเคนก็ออกมาซื้อ ไม้ เพื่อที่ไป ขอบคุณเนาะ แม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่มาร่วม
ผู้ที่เพิ่นมาได้เนาะผู้ที่เพิ่นมาบ่ได้แม่แม่ทุกคนหรือ เอฟ ซี ทุกท่านก็ขอบคุณสำหรับคำอวยพรจ้ะ
แล้วก็นั่นเลยเนาะ หลายๆอย่างเลย ที่ทำให้บอกเคนมีวันนี้
หลักๆเลยก็ขอบคุณแม่รัตดา
แม่รัตดา
แม่ทองอยู่แม่ทองอยู่นี่พี่น้องจ๋าเป็นแม่งานเลยสั่งเป็นแม่งานเลยจ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องครัวเนาะ
อาหารการกิน
อาหารการกิน
แม่รัตดา
ก็ช่วยในอีกเรื่องนึง
อาหารการกินวัวหนึ่งตัวพี่น้องแม่รัตดาให้โอ้ยแม่รัตดาแม่ทองอยู่ขออภัยพี่น้องจ๋า มันหลายแม่หลาย
แม่รัต
เอาผิดเราถือ
แม่รัตดาก็ช่วยอีกด้านนึงเนาะ
จ้าแล้วก็มีของมาเซอร์ไพรส์เป็นตู้เย็นอันบ้าใหญ่พี่น้องตู้เย็นก็สื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของครอบครัวคือกักเก็บความเรื่องของอยากของกินนะบอกเกณฑ์เนาะตู้เย็นเป็นตู้ที่แช่แบบเป็นสิริมงคลอีกเนาะ
ครับ
แม่รัตดาซื้อตู้เย็นให้อันบักใหญ่เลยพี่น้องจะได้เห็นในคลิปนะจ๊ะถ่ายบรรยากาศไว้อยู่ แม่ทองอยู่ให้แนวกิน โอ้ยเหลืออยู่เหลือกินในงานทุกคนมาบอกเป็นเสียงเดียวกันอิ่ม อิ่มเลยพี่น้องจ๋าเมนูบ้านเฮาเนาะลาบก้อยซอยจุแบบนี้โอ้ยอิ่มอิ่มกันทั่วหน้า นั่นแหละนี่แหละไปซื้อพวงมาลัยไปไหว้แม่ๆเนาะ
แค่นั้นแหละ พ่อแม่บอกเคก็มา ร่วม ยินดีนำเนาะ
จ้า
หลายๆคนช่วยกัน
ช่วยกัน
โอเคครับผ่านไปได้ดีไปเดี๋ยวเรากลับไปเบิกบ้าน
บรรยากาศที่บ้านเนาะ บ่มีงานอยู่บ่มี กับบ่แล้วเด้อ เออ นี่แหละหัวเรี่ยวหัวแรง
เออต้องก็ไม่เห็นนะ
แม่
ขอขอบคุณแม่ทุกคนทุกคนนะคะไหวแม่ทองอยู่ก่อน
แม่
อ่า
แม่มาช่วยเนาะ
โอ้ยไม่เป็นไร ขอบคุณที่นี้เท่าที่เห็นนี่คือเท่าที่พ่อแม่เห็นนะเนาะ หลังจากงานนี่ก็คือเท่าแก่ในบ้านก็จะแค่มาช่วยนิดๆหน่อยๆจ้ะแต่หัวแรงหัวแรงจริงๆคือนั่งอยู่นี่แหละจนจนจบงานอยู่ตั้งแต่วันแรกจนมื้อนี้เนาะแต่หัวเรี่ยวหัวแรงจะขอบคุณแม่ทองอยู่หลายๆ เป็นแม่กันตลอดไปเนาะสี่ปีห้าปีเลยได้ดิ อันนั้นนะแม่แม่ผู้ให้บังเกิดแต่นี่ตั้งแต่ทำยูทูบมาสี่ห้าปี ขอบคุณแม่หลาย
ขอบคุณแม่มากๆครับงานจะอยู่ใกล้อยู่ใกล้แม่ก็มาหาผมเสมอ
ๆเลยนะจะโทรหาตลอดอีก
ความรักเนาะ
มีรัดฟ้า โทรหาคู่มือ ทุกคนเลยแม่ทองอยู่กับคู่มือแม่นาดากับคู่มือโทรหาเป็นไงลูกโน่นนี่นั่นขอบคุณหลายๆจะขอบคุณจากใจอยู่ดี งานเนี่ยหันสำเร็จลุล่วง
นั่นแหละถ้าไม่รักก็ไม่มา
ใช่ไหมแม่ มีอย่างก็คือเขารักนี่แหละสัมผัสได้แต่รับรู้ได้จ้ะ ขอบคุณจากใจอยู่จ้ะ เป็นแม่เป็นลูกกันตลอดไป
เจริญเจริญทำอะไรก็ให้เจริญลูกเด้อให้มี เอฟ ซี เข้ามาดูเยอะๆให้เจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็เจริญเจริญ
ให้แม่ระดา
ทำมาค้าขาย ทำอะไรก็ให้ มีแต่คนนับหน้าถือตาเจริญเจริญลูก แม่รักลูก
จ้า ลูกก็รักแม่ สัมผัสได้แม่สัมผัสได้
แม่ระดา
ถึงบอกว่าก็สัมผัสได้ แม่คือกันแหละแม่เป็นคนว่าเก่งแต่ แต่การกระทำมันสัมผัสได้แม่
เออบ่เป็นหยัง เฮาอยู่ในใจเฮาเนาะ
ใช่ มันอยู่ที่ใจไม่พูดก็อยู่ที่ใจ
ป้าครับขอบคุณมากๆเลยคอยดูแลเนาะช่วยทุกอย่าง
เป๊ะเป๊ะ
ขอบคุณป๊าป๊าที่มาช่วยงานขอบคุณป๊าป๊าที่
พาแม่มา
อยู่เคียงข้างลูกหลานตลอด
แม่ถ้าป้าป้าก็พาแม่มา
แม่ก็ไม่ได้มาเนาะ
แม่ก็จะมาผู้เดียว
ทุกอย่างเอาไม่เป๊ะไม่เป๊ะ
Merci beaucoup de papa mama
ให้แม่ให้แม่ระดาล่ะเป็นล่ามเพราะว่าแม่ระดาบ่เป็น
เตตุ ทุกคน สวัสดี เอ เตสุเตสาคุโม ปี โยน
เป็นพ่อเป็นลูกกันตลอดไป
เรียนเดียของป้าป้ามามี
Merci, merci.
เดี๋ยวเดี๋ยวมานั่งตรงนี้ถ่ายรูปรวมกันหน่อย
ขอบคุณพ่อ
พ่อกับแม่กับถ้าได้มาให้ของพ่อกับแม่มาในงานนี้ลูกลูกก็ดีใจแล้วจ้ะ ญาติพ่อกับแม่ไม่ได้มากันเลยรุ่นอยู่ไอ้ที่พ่อกับแม่ก็มาร่วมงานมาช่วยงาน คุณพ่อกับแม่หลายๆจ้ะ
ของลูกของลูกนะ กิจการของลูกทั้งสองคนนะ มี นะ เอฟซีเยอะๆแล้วทำให้เจริญกัน
อ่ะถุงแบบนี้อ่ะอันนี้กันขอบคุณหลายๆนี่ก็จะแม่คุณนึกเลยถ้าผมมีเอื้อยกันผมมีเอื้อยก็มีน้องเนาะก็ถือว่าเล่นเห็นอยู่ในงานนะเออนั่นแหละ
อย่างนี้แหละ
ล้างถ้วยล้างจานโน่นนี่นั่น
ถ้าไม่ได้ผสมนี่ก็
เออ
แย่
ยุ่งคือกันแหละเพราะเพราะว่าเรามันต้องซื้อคงซื้อของเนาะแต่เรามีพี่น้องเขาเซฟเรื่องนู่นนี่นั่นเขาก็โชคดีไปนะถือว่างานนี้ลุล่วงไปได้ดีเพราะว่ามีประตุนกับสต๊อกอะไรช่อยลูกๆหลานที่เหลือก็ยิบยับนิดๆหน่อยๆขอบคุณจากใจจากแถมมาไกล
บินมาก็บินมาจากประเทศ
เรื่อยจะสำนึกเรื่อยจะสำแม่คนนึงคือกันอะไรกัน
พลาดอะไรไปมาพลาด
เออ นิดๆหน่อย
อยากจะผสมมาแล้ว
มาเรื่องนี้หมดแล้วพี่
ๆอันนั้นเราไม่หมอลำซิ่งอันนาผมซึ่งกับหัวตรงนี้นะจ๊ะ มีหมอลำซิ่งอันนาผมมันเติม มีหมอลำซิ่งทำในหัวเลย เอ้าอ่ะลูกหลานของมาเหมือน
ว่าหาแต่ดอกไม้กับน้ำมัน
เออ
หลายแล้ว
ค่ะ พ่อก็เป็นคนว่าเก่ง
เก่งเนาะ
เออ
เก่ง
ได้ทีละคน
หลายมันมาเออ เอฟซีหลาย
เจริญ ทำมาค้าขาย เรียนเก่งๆตั้งใจเรียน อยากไปเที่ยวแล้วไป
ขอเข้ามานะลูกน้องอยู่เคยผิดพลาดแล้วขอเข้ามาแล้วกันเนาะเออ
ว่าไง
ไป
ขอให้ย่าขาย
ป้าซึ้งอยู่เลยบอกว่าได้
อ่า กอดย่าเนี่ยลูกย่ามาหาอีกทีกับผู้เล็กเป็นปีผู้ไม่ย่าทองอยู่ยังอยู่ใกล้เอ๊ะไปหาตอนไหนก็ได้แต่ย่าระดาใช้เวลาเป็นปีกว่าจะได้เจอ
ป้าซึ้งอยู่เลยบอกว่าได้ ว่าเป็นปีได้แล้วว่าสิมาสงกรานต์เนี่ย
สัญญากันไว้แล้วเนาะ ดาว่ายังลูกไว้
สัญญากันไว้ว่าจะมาปลูกป่า
จ้า
ว่าไหนไหนล่ะบอกว่า
ให้
เออ
ค้าขายให้มีเอฟ
เออ
ซี
เออ
รักลูกนะ
เก่งนะ
จ้า
นะ จะได้เก่งทุกวิชาเลยนะลูกนะ ไปเป็นเจ้าคนนายคนนะ
บอก ตั้งอาจารย์
ตั้งใจนะลูกนะ
เราอยู่ใกล้กันที่เป็นไง
อืม
แล้วทำไม
อันนี้รักมาก
อืม
สาธุ
จ้า อ่า เอาอันนี้ก็บอกเขาหูให้เขาบอกเขาบอกให้หูได้
เออ
เขาบอกยังจะเถียงเขา
ฮู้ฮู้แม่ เออ
มันยังไงมันได้โดนลูก
เออ
เขาบอกยังไม่ต้องเถียงเขาเลย
เออ วางเขาโลดเนาะ
เออฟังเขาเลย
เออ
จ้ะ
ทำอะไรปัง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 
ดีใจนะ ดีใจนะ
อยากขึ้นเป็นสูงวะ
นี่อย่างอ่ะขอบคุณที่เป็นสูงว่าดิ
เอาว่าทุกวันนี้คนนี้ ถ้าเช้านี้คือตอนบ่าย
อืมอ่ะเป็นเด็กดี
สุขนะลูกเด้ อ
ตั้งใจเรียน
กันเด้อหนังสือ
อืม มองอยู่หันเออ
คิดอะไรมาที่เด็กประสบความสำเร็จนะลูกเด้อ
เออ เออ
ตั้งใจเฮ็
น้องพอบอก
ตั้งใจเอาคิดอย่างนี้ได้
ดตั้งใจทำมันจะได้สำเร็จแหละ
ใช่เอาคิดเอาลูก
ใจ
คนหัก
พ่อแม่
เสมอ
อยู่เอฟ
ก็ช่วยดูแลห่างๆนี่แหละ
ซีก็หักอยู่
แม่มาปีใหม่นี้แต่วันไหนก็รีบโทรหาย่าเลยย่าจะได้
นี่ ใช่
น้องเวลาก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนเห็นเลยลูกเจ้าคนนายคน
จองตั๋ว ไม่มาไม่ได้ย่าต้อง
น้องระดา
การ
มา
ชอบอะไรกันนั่นล่ะ
เรียนคือสิ่งที่ดีลูกเออพี่อยู่ก็ตั้งใจทำงานน้องดาก็ตั้งใจเรียนขอแค่นี้แหละแม่ก็ภูมิใจละ
สู้เออ
ที่แม่
นี่
เออ
ดูแม่ว่าแม่อะไรก็เหมือนย่าเนี่ย
ที่ทำทุกวันนี้แม่ก็ภูมิใจละเกือบทุกวิชาแล้วเกรดสี่เออ
เท่านั้นเอง
สู้
เออ
ดู
อันนี้ก็
อ่ะน่ารักลูกทุกคนเออ
ถ้าดุลูกก็ลูกก็รักนั่นแหละอืม
เท่ากันเลยสองคนเออ มีอยู่แค่สองคนนึงเนาะเออ
เอานั่งตรงนั้น
โอ้ลูกเขยให้นั่งคนนึง เพราะว่ากัน
ใจสองคน
รักคือกันอะไรรักคือกันฟิล์มกับอนุกมาเออ
โอ้ยพูดเป็นตาน้อยใจเนาะ
น้องฟิล์มบอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่
เออ แม่รักลูกเออ
แก
เออ
เนาะ
เออเนี่ยแหละ
เรา
ไม่ ผ่านทุกอย่างผ่านทุกอย่างงานนี่กับลูก
เบิ่งนั่นแหละ
พี่เหลือหนึ่งในนั้น
อาภินายาสุขตาสสาวกาเอเตสุทินนานิมหาปลานิธรรมปิสังเกรัตนังวณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสะทานเนนะนิกามิโนโคตมสาสนามิเตปันติปัตตา มตัง วิไทหรันตามุทานิพุติงพุนจมานา อิทัมปิสังเกรัตนัง ปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวันติโหตุขีนังปุราณังนวังนันติสัมมวังวิรัตจิตายติเกววาสมิงเตจีนวิชาอวิรุณิชันทานิภา นาติมันเยทการปฏินังกินจิปยาโรสนาปฏิกสัญญาณาสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันตาสัม อเวรังอสัพพตังติสังจรังนิสินโนวะ
เมื่อปีอายยังมีลูกก่อนอย่าเบาเล่นต้องเป็นที่แน่นอนตกลงกันก่อนจังสิทอนสมอยานบักเป็นมันเป็นกรรมพาใหญ่ขึ้นมาขาดแค่ยังพอ ตกลงไม่เงื่อนไขที่ไอ้ขอเป็นวันละได้บอกขอลามก่อนนอนฝันบ่อยบอกกับคนฟาสิป่าแม่บักเป็นเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียวหากบ่เบี้ยวสิเลิกเกี่ยวกับเขาเบาอีหลีเดใจ เบื่อละอายเดี๋ยวเมียเขา สาวบ้านเบิร์นแม่ห้างมหาเสน่ห์มักบ่าวหลายบ้าน อ่ารถกระบะใครนะครับผมอยู่ฝั่งข้างลำโพงนะครับ ขออนุญาตทีมงานถอยรถให้หน่อยนะครับผม รถกระบะฝั่งด้านขวาลำโพงนะครับผม ขออนุญาตถอยนะครับผมช่วงนี้นะครับผม จะให้ทางขวาสำหรับแม่ห้างครับผม ปลื้มใจจังไม่เจอแม่ห้างอาจังเต็มตา หล่อนนั้นนาอายุเอาไว้ไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็ดีแถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าเริ่มดีเลยเขาฟองเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันนะเจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกันเริ่มจันนะเจ้าเป็นใจอะตรงไหนแล้วก็ดูว่าฝันคุณไฟของหลายแหลกลานเอาไปนาฝันก็ออนไลน์ดีแม่ห้างมหาเสน่ห์เดียวใจสาวๆนะแม่หมอแม่ห้างอย่างเจ้าเจ้ากว่าสาวๆเมียงมอ โอ้นออายุก็เจ้าจะสาวเมียห่างเรียกคนงามไม่เคยเคยมีแฟนกันตามมาธรรมดาเกินแล้วกันมันเลยแก้วไว้พรก็พอว่าเราเป็นต่างนาผ่านมายากเลยก็พอฟังได้น้องเอ๋ยไอ้มันเคยไม่ห้ามคนไทย สบายใจก็เสียงได้ค่อยเราจะพูดได้คุยมาเอาเว้าสวยๆให้ไม่ชมมาทูลหูเลยเนาะได้ยินถึงเป็นแม่ห้างแต่บ่ได้ห่างคือกระทอประสบการณ์จะคงมาพอดังนี้ดีเนาะแล้วก็เลยนิยมนิยมนิยมพี่นี่แสนนิยมอยากแม่อยากนุ่มอยากลองอยากต้องเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างกระซ้าตะคงไม่เป็นเวลาสะแล้วแก้วตาถึงราคีพาตาก็เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายังเลยคำเคยโอ้สาวแม่นางที่บอก อีลีเดิมสมบัติ
อาจารย์ก็ดีไหมตัวใด